ใครก่อน
พี่
โอเค
<laughs> สวัสดีค่ะ เหมยลี่จ้า วันนี้มากับ
สวัสดีค่ะ น้องนัทจ้า อยากได้รถให้เปิดใจ ถูกใจคันไหนก็วาร์ปมาจ้า
จ้า
วันนี้น้องนัทกับพี่เหมยมากันคลิปแรก
โดนทิ้ง
จ้ะโดนทิ้งพี่ๆบอกว่าเราไปเปิดตัวด้วยกันซิเผื่อมันจะลุ่ง
พี่ เสม ก็ไปหาสาว
จ้ะ
เสยะก็ไปหาสาว ก็เลยเหลือกันอยู่สองคน
มีแต่คนเพื่อน น้องถือทีม
จ้า
<laughs> ถือป้าบ่เป็นหยังนะจ๊ะ
จ้า บ่มีหยังมือนี้กะ เอารถสวยๆ
จ้ะ
มารีวิวให้ชมกันเหมือนเดิมจ้า
จ้า
วันนี้พบกับอะไร รถอะไรน้องนัท
All New Isuzu D-Max X Series 2.5 Turbo ปี 2014.15 จ้า
จ้า All New ISUZU D-Max 2.5 X Series Z VGS Turbo ตัวท็อปนะคะ
จ้า จ้า
ปี 14.15
เป็นตัวท็อปสี จ้าสีเป็นสีส้มส้มเขาเรียกส้มอะไรอ่ะ
จ้า ส้มแดง
ส้มแดง
เรียกส้มแดงก็ได้
จ้ะหรือจะเรียกส้มแดงแดง
โอเค วันนี้เปิดราคาขายถูกๆอยู่ที่
540,000 กับอีก 9,000 บาทจ้า
จ้าโปรโมชั่นแรงๆใช้เงินดาวเพียงแค่
999 บาทเท่านั้นจ้า
จ้า พร้อมกับโปรแรงซับค่างวดให้
4,000 บาท 7 งวดจ้า
7 งวด หรือว่าช่วยผ่อนทั้งปีเลย
ทั้งปีไปเลย 7 เดือน
จ้า ทั้งปีนี้เอาไปผ่อนอยู่ที่
จ้า 6,000 บาท เอ้ย 6,800 บาท
6,800 บาท
จ้า
หลังจากนั้นไปผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
10,000 กับอีก 800 บาทเท่านั้นจ้า
800 บาทจ้า
เท่านั้นยังไม่พอของเรายังมีบัตรเติมน้ำมันให้อีก
ไม่พอ
500 บาท 7 เดือนไปเลยเต็มๆได้ X Series สวยๆ
7 เดือนจ้า
คันนี้ไปขับเลยจ้า
จ้า
หนุ่มหล่อสาวสวยที่แบบเป็นทำงานโรงงานหรือว่าจะทำงานบริษัทหรืออะไรก็แล้วแต่ขับคันนี้เรียกได้ว่าหล่อที่สุดจ้า
จ้า จ้า หนุ่มโรงงาน
จ้า
สาวโรงงาน
สาวออฟฟิศ
ข้าราชการ
ข้าราชการ
รัฐวิสาหกิจ ออกได้เบิร์ดทุกอาชีพ
อาชีพไหนก็ออกได้หมดนะคะ
จ้า มาดูรถรอบคัน
บาง จ้า
มาน้องนัทพาดูรถ
มาดูรถรอบคันเลย ดูไฟหน้าก่อนนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟปกติเขาเรียกว่าอะไร
โปรเจคเตอร์ daylight
เป็นไฟจ้า เป็นไฟ daylight
LED กระจังหน้า
เป็นกระจัง
ถ้า กระจังหน้าเดิมๆ
โครเมียมไหม
ถ้าไม่ชอบเปลี่ยนเป็นโครเมียมให้ได้อยากได้ไทเทเนียมเปลี่ยนให้ได้
เราเปลี่ยนได้นะคะ แล้วแต่
โลโก้แดงของ X Series
จ้า แล้วแต่ถนัดเดี๋ยวเราจัดให้
จ้ะ พร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันจ้า
มีสเกิร์ตให้รอบคัน
จ้ะ แล้วก็แม็กเดิมๆ
ล้อเป็นล้อเดิม เป็นล้อเดิม
จากโรงงาน
แต่ถ้าอยากจะเปลี่ยนเปลี่ยนได้ไหม
ถ้า เปลี่ยนได้จ้า
TE 37 RPF 1 CE 28 IE 30 จ้า
ฟรี ฟรี ให้ฟรี ขอบ 18 ให้ฟรีเลือกลายได้จ้า หรือว่าจะอยากได้ใบพัดหรือล้อเบลก็ทักมาคุยกันเด้อ
จ้า ได้หมดเลย
จ้า
ไฟข้างเป็นไฟเลี้ยวข้างมีให้นะคะ
จ้า มาดูในรถ อุ้ยรถโคตรหอมเลย
ดูรถด้านในได้เลย
จ้ะ
ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีคันนี้นะคะ ข้างในจะเป็นสีดำ
อันนี้เกียร์ ธรรมดา 5 สปีดเด้อ
จ้า เบาะเป็นเบาะสองสี two-tone สีดำและสีแดงให้นะคะ
กุญแจรีโมท
จ้าเป็นกุญแจรีโมท
เช่นเดียวติดเด้อ
ข้างในใหม่กิฟเลย
จ้าเลขไมล์ละ
แทบไม่ได้ใช้งานเลย
เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 80,000 กิโลนะคะ
จ้า
10,000 โลเครื่องเสียงปกติ
80,000 กิโลเท่านั้น
จ้ะ
ไม่น้อย
พวงมาลัยเดิมธรรมดาเอกสารอยู่ครบ
แอร์เย็นเพลงเพราะเบาะนิ่ม
จ้ะ
จ้า แล้วเราดู
ป่ะ
รอบๆตรงนี้เดี๋ยวจะแหกให้ดูแหกได้ไหม
อยากได้
จ้า
ดึงเลยน้องนัท
เม็ดอาร์ตอยู่เดิมนะคะอยู่ครบเลย
ครบเลย
ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขคัสซีตัดต่อเลขจดทางแจ้งเป็นสีแจ้งเป็นเล่มเล่มชำรุดไม่มีนะคะ
ไม่มีจ้า
เอามาดูข้างๆนะคะน็อตอยู่เดิมครบไม่มีร่องรอยของการขันนะจ๊ะ
จ้ะ
อะไรอีก
ไม่มีรอยถอดรอยขยับเดิมหมดเด้อ
ไม่มีเลย จ้า
เบาะหลัง คู่มือบล็อกแม่แรงอยู่ครบ
อยู่ครบทุกอย่างนะคะ
อยู่ในนี้เด้อเดี๋ยวเอามาใส่ให้
จ้า
ครบจ้า
หายากนะสีนี้ไม่ค่อยเห็น เอาไปเลยถ้าเกิดอยากได้เอาไปขับโดดเด่นมากคันนี้
เดิมโรงงาน กระบะไลเนอร์เนียนกริบ
เป็นเดิมโรงงานอันนี้เปิดไม่ได้นะคะเพราะว่ามีรถหลังอยู่
กระบะไลเนอร์ของอีซูซุแท้ถ้าไม่อยากได้เดี๋ยวถอดให้แต่ว่าถ้าอยากได้ก็จะใส่ไปแบบนี้ให้
จ้า จ้า อันนี้ สามารถเอาไปบรรทุกของหนักก็ได้นะคะเพราะว่า
กริบ ไม่มี
อะไร
อันนี้ไม่เคยบรรทุกหนักมานะสังเกตไลเนอร์
แต่เราเอาไปใช้งานได้
สังเกตไลเนอร์ใหม่กริบเลยนะไม่เคยมีรอยเจาะเป็นรูเลยนะ
จ้า ไลเนอร์ใหม่ จ้าดูตะเข็บด้านข้างฝั่งนี้
จ้า
ตะเข็บเดิมหมดเลยนะคะไม่แหกเยอะเด้อมันใจยาก <laughs>
เดิมหมดนะคะจากโรบอทโรงงาน
เดิมหมดเม็ดอาร์ตอยู่ครบทุกอย่าง
เป็นเม็ดแท้
จ้า
จ้ะ ก็เอกสารคู่มือของรถ ครบ รับประกันเลย D-Max ครบ เปิดแล้วเปิดแล้ว รับประกันเจ้าของเดิม ตรวจสอบเจ้าของได้ไม่ใช่รถผีไม่ใช่รถที่แบบว่า ชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน FC คนไหนที่รับชมทางช่องทาง YouTube หรือว่า Facebook ถ้าสนใจอยากจองก็ทักเฟซ add ไลน์เข้ามาจองได้เลยนะคะ หรือว่าโทรมาหาน้องเมยหรือว่าน้องนัทได้เลยจ้า
จ้า ได้หมดเลย
จ้ะ
มาดูห้องเครื่องนะคะคานเดิมอยู่ครบตะเข็บอยู่ครบ
มา
ไม่ใช่สิน็อตเดิมนะคะไม่มีการขันไม่มีการแกะนะคะ
จ้ะ มาเริ่มจาก
จ้าแล้วก็มาดูฝั่งนู้น
มาดูตรงนี้น็อตฝากระโปรงนะคะไม่มีรอยถอดรอยขยับเด้อเดิมหมดดูจากรอยตรงนี้นะคะรอยบากไม่หายร่องแก้มเดิมแผ่นเพจอีซูซุอยู่ครบสติกเกอร์อยู่ครบหมุด
จ้า แผ่นเพจอยู่ครบ สติกเกอร์ด้านบนก็อยู่ครบทุกอย่าง
ดำชัดเจนแล้วก็ mark ช็อคสีชมพูคมชัดเจนนะคะ
จ้า
สติกเกอร์ฝากระโปรงคมชัดเจนทั้งสองแผ่นแผงกันความร้อนยังใหม่กริบอยู่นะคะ
ทุกอย่างเดิมหมด จ้า
เครื่องแห้งสนิทไม่มีรอยน้ำมันเยิ้ม
จ้า
นิ่งกริบ DDI เร็วแรงประหยัดน้ำมัน
จ้า
จ้า
รับประกันได้เลย
จ้า มา All New ISUZU D-Max X Series 2.5 Z
เทอร์โบ
VGS Turbo ตัวท็อป
จ้ะ
วันนี้เปิดราคาขายถูกๆอยู่ที่
540,000กับอีก 9,000 บาทจ้า
จ้า ออกรถกับเราวันนี้นะคะ ใช้เงินดาวน์ออกรถเพียงแค่
999 บาทเท่านั้นจ้า
จ้า แล้วก็ซับค่างวดให้
4,000 บาท 7 เดือนไปเลยเต็มๆ
7 งวด หรือว่าช่วยผ่อนทั้งปีนะคะ ทั้งปีนี้เอาไปผ่อนเพียงแค่
จ้า 6,800 บาท
จ้า หลังจากนั้นปีหน้าเอาไปผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
10,000 กับอีก 800 บาทจ้า
จ้า
เท่านั้นไม่พอแถมบัตรเราเติมน้ำมันให้อีก
จ้า
500 บาท 7 เดือนไปเลยเต็มๆจ้า
7 เดือนเต็มๆ
ช่วยค่างวดแล้วก็ค่าน้ำมันให้อีกจ้า
จ้า แล้วก็ออกรถกับเราวันนี้ได้อะไรบ้างน้องนัท
ได้อะไรมั่ง
ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
ภาษีพรบให้
ฟรี แม็กใหม่ยางใหม่ให้
ฟรี
เซ็นสัญญาถึงหน้าบ้าน
ฟรี
เติมน้ำมันเต็มถัง
ฟรี ก่อนออกถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องของเหลว
ของเหลว ให้ฟรี
ให้ฟรี
ฟิล์มติดรอบคันฟรี
ฟรี ประดับยนต์รอบคันให้ฟรี
ฟรี
แล้วก็
รับประกันหลังการขาย
1 ปีเต็ม
W Smart อีก
1 ปีเต็มจ้า
จ้า
แล้วก็ยังไม่พอ
เอาไปเลยจุกๆ ยังไม่พอ
ออกรถกับเราวันนี้ลุ้นจับแจก
มอเตอร์ไซค์ฟรี 1 คันจ้า
1 คันจ้า ฝาก FC นะคะ ที่รับชมอยู่ทางบ้านไม่ว่าจะเป็น
ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะคะ ฝากกดไลค์
จ้า
กดแชร์ ถ้ากดแชร์ไป แนะนำให้เพื่อนมาซื้อกับเราได้ ก็รับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย
3,000 บาท
3,000 บาท แล้วก็ฝาก FC นะคะ ที่เป็นช่องทาง YouTube นะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดสั่นกระดิ่งให้พวกเรานะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา แล้วก็ FC ท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กับพวกเราลุ้นจับแจกเสื้อ FC ของพวกเราไปได้เลยค่ะ 1 ตัว
1 ตัวนะคะแล้วก็ FC คนไหนนะคะที่สนใจรถนะคะถามหาช่องทางการติดต่อนะคะสามารถติดต่อใครได้บ้างนะคะ
จ้า จ้า
ทางเพจ
จ้า
Facebook ลิงก์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรจะอยู่ด้านบนนะคะ
อยู่ด้านบน
ส่วน YouTube ลิงก์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรจะอยู่ด้านล่างนะคะ
จ้า
เลือกติดต่อได้เลยนะคะ
จ้า
ไม่ว่าจะเป็นน้องนัท
จ้า จ้า
น้องเหมย พี่เสม เสียยะ
โปลิส
จ่าเข้ม หรือว่าพี่โปลิสนะคะ ใครที่ติดแบ็คลิส
ได้เลย จ้า
โทรหาพี่โปลิสได้เลย หรือว่าทักไลน์หาพี่โปลิส
ถูกใจคันไหนก็จองได้เลย
จ้ะ
จ้า
แล้วก็อาชีพไหน ใครสนใจรถรุ่นไหนนะคะ ก็ทักมาคุยกันได้
จ้าบางทีสงสัยเกษตรกรออกได้ไหม
ได้จ้า
ค้าขายออกได้ไหม
ได้จ้า
จะเป็นค้าขายเกษตรกรหรือว่าจะเป็นสาวออฟฟิศสาวโรงงานออกได้หมดเลยจ้า
สบายเลยทุกอาชีพที่เป็นอาชีพสุจริตและสามารถตรวจสอบได้นะคะออกได้
จ้า ขอแค่ทักมาคุยกับเรานะคะ พวกเราพร้อมยินดีให้คำปรึกษาจ้า
จ้า โอเค All New ISUZU D-Max รอ X Series ผ่อนโคตรถูก
สบายสบาย
เติมน้ำมันให้ฟรี
จวด